9 พฤติกรรมการกระทำผิดของเจ้าพนักงานรัฐที่คณะกรรมการปปช.มีอำนาจดำเนินการไต่สวนมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันครับคณะกรรมการปปช.มีหน้าที่และอำนาจในการไต่สวนการกระทำความผิดของเจ้าพนักงานของรัฐและบุคคลอื่นตามที่กฎหมายกำหนดได้ดังนี้ 1. การทุจริตต่อหน้าที่หรือการจงใจปฏิบัติหน้าที่ใช้อำนาจที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ 2. ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง 3. การกระทำผิดในการทุจริตต่อหน้าที่หรือทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ 4. ร่ำรวยผิดปกติ 5. ความผิดอื่นที่กฎหมายกำหนดให้อยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.เช่นกฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ กฎหมายว่าด้วยการขัดกันแห่งผลประโยชน์เป็นต้น 6. เจ้าพนักงานของรัฐกระทำความผิดกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทและบทใดบทหนึ่งเป็นฐานความผิดที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.หากความผิดอยู่ในกรรมต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกันก็สามารถดำเนินการได้ 7. กฎหมายกำหนดให้แม้เจ้าพนักงานจะไม่ได้เป็นผู้ที่กระทำความผิดแต่ก็อยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.เช่นความผิดฐานขัดขวางกระบวนการยุติธรรมความผิดฐานไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการปปช.ความผิดฐานเปิดเผยข้อความเป็นเท็จเป็นต้น 8. เจ้าหน้าที่ของรัฐต่างประเทศหรือเจ้าหน้าที่ขององค์กรระหว่างประเทศกระทำความผิดเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ 9. กรณีที่คณะกรรมการปปช.ไต่สวนเจ้าพนักงานของรัฐแล้วปรากฏว่ามีตัวการผู้สนับสนุนหรือนิติบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการให้ทรัพย์สินผลประโยชน์แก่เจ้าพนักงานของรัฐเพื่อจูงใจให้กระทำความผิดถึงแม้ผู้สนับสนุนดังกล่าวจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐคณะกรรมการปปช.ก็มีอำนาจในการไต่สวนการกระทำความผิดนั้นเช่นกัน ทั้งหมดนี้ก็คือ 9 พฤติกรรมการกระทำความผิดของเจ้าพนักงานรัฐที่คณะกรรมการปปช.มีอำนาจดำเนินการไต่สวนครับหากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยหรือพบเห็นการทุจริตสามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วนของสำนักงานปปช. 1205 วันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ